เมื่อเวลา 9:30 น.ในวันที่ 24 ตุลาคม 2565 โครงการยกระดับระบบการผลิต การแปรรูปผลผลิต และการตลาดของเครือข่ายตลาดสีเขียวมหาสารคามสู่ผู้ประกอบการมืออาชีพ ได้จัดกิจกรรมลงพื้นที่เพื่อจัดทำแผนพัฒนาอาชีพรายบุคคล กลุ่มเป้าหมายบ้านโคกเจริญ ตำบลมิตรภาพ อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม สืบเนื่องจากการประชุมในเวทีเติมเทคนิคเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลแก่พี่เลี้ยงประจำพื้นที่ ในวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมา ทางทีมกองเลขาได้มอบภารกิจเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. กลุ่มเป้าหมายทราบข้อมูลที่เป็นต้นทุนการผลิต การจัดการผลผลิต และการตลาดของบ้านโคกเจริญ จากการวิเคราะห์ข้อมูลของพี่เลี้ยงประจำพื้นที่ 2. เกิดความคุ้นเคยระหว่างทีมพี่เลี้ยงประจำพื้นที่และกลุ่มเป้าหมาย และ 3. เกิดแผนยกระดับทั้งกลุ่มองค์กรและกลุ่มเป้าหมายรายบุคคลของกลุ่มเป้าหมายบ้านโคกเจริญ โดยกิจกรรมแรกเป็นการชี้แจงวัตถุประสงค์ของการจัดเวทีวันนี้ โดยทีมพี่เลี้ยงประจำพื้นที่และกลุ่มเป้าหมายได้แนะนำตนเอง เพื่อทำความรู้จักและสร้างความคุ้นเคยร่วมกัน อีกทั้งพี่เลี้ยงประจำพื้นที่ได้อธิบายความเป็นมาและเป้าหมายของโครงการ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายได้เข้าใจในโครงการมากขึ้น ต่อมาเป็นการระดมข้อมูลสถานการณ์กลุ่มและปัญหาการผลิต การจัดการผลผลิต และการตลาดของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกผักเพื่อสุขภาพบ้านโคกเจริญ โดยกลุ่มเป้าหมายได้ร่วมกันระดมแลกเปลี่ยนปัญหาของกลุ่มในพื้นฐานองค์กร เพื่อให้เห็นจุดแข็งและจุดอ่อนของกลุ่ม อีกทั้งเพื่อระดมความต้องการที่อยากจะให้สนับสนุนเพิ่มเติมในด้านต่างๆอีกด้วย จากนั้นกลุ่มเป้าหมายได้ร่วมกันสร้างแผนยกระดับของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกผักเพื่อสุขภาพบ้านโคกเจริญ ในการยกระดับการผลิต การจัดการผลผลิต และการตลาด เพื่อให้เกิดเป้าหมาย ตัวชี้วัด และกิจกรรมที่จะสร้างการยกระดับในแต่ละด้าน แก่กลุ่มองค์กรและกลุ่มเป้าหมายรายบุคคล ต่อมาเป็นการสรุปกิจกรรม วางแผนการทำงาน และประเมินผล โดยกลุ่มเป้าหมายร่วมกันระดมสิ่งที่ได้เรียนรู้ และประเมินความพึงพอใจในกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้ จากนั้นร่วมรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันกับกลุ่มเป้าหมาย ต่อมาคณะกลุ่มเป้าหมายได้เชิญชวนพี่เลี้ยงประจำพื้นที่ลงไปชมพื้นที่นาของกลุ่มเป้าหมาย แสดงให้เห็นถึงต้นทุนและผลผลิตทางการเกษตรของกลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้คณะทำงานได้สัมผัสและเข้าใจกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น โดยได้เยี่ยมชมที่นาของแม่ปวีณาพลขัน หนึ่งในกลุ่มเป้าหมายโครงการยกระดับระบบการผลิต การแปรรูปผลผลิต และการตลาด เครือข่ายตลาดสีเขียวมหาสารคาม สู่ผู้ประกอบการมืออาชีพ และแม่ได้เล่าถึงปัญหาด้านการผลิต จากการประสบปัญหาในฤดูฝนที่ผ่านมา และการดูแลรักษาผลผลิตทางการเกษตรให้คงอยู่ แม้ว่าจะพบกับพายุฝน อันเป็นสาเหตุให้การผลิตพืชผักเป็นไปด้วยความยากลำบาก จากนั้นแม่ปวีณาพลขัน และกลุ่มเป้าหมายบ้านโคกเจริญ ได้มอบผลผลิตทางการเกษตร ที่ได้ทำการปลูกเองด้วยความภาคภูมิใจในผลผลิตของกลุ่มตนเอง และในวันนี้ กลุ่มเป้าหมายและพี่เลี้ยงประจำพื้นที่ เกิดความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากขึ้น เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กันในการร่วมกันยกระดับระบบการผลิต การแปรรูปผลผลิต และการตลาดของเครือข่ายตลาดสีเขียวมหาสารคาม สู่ผู้ประกอบการมืออาชีพต่อไป